ครับ สวัสดีครับ เจอกันช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้นะครับก็ จะมาเตรียมนะครับบ่อแหนนะครับ พอดีว่านะครับ บ่อเดิมนะครับที่เลี้ยงอยู่นะครับ มันมีปัญหานะครับ มันจะมีพวก ผำนะครับ ปนนะครับเนี่ยครับ เห็นเขียวๆอย่างเงี้ยครับ ก็เลย ตัดสินใจนะครับรื้อเลยนะครับรื้อบ่อนะครับ นี่ครับรื้อบ่อ เพื่ออ่าจะเลี้ยงใหม่นะครับ เพื่อเอาแหนแดงมาเลี้ยงใหม่ คือไม่แน่ใจจริงๆนะครับ ว่ามันมันมาได้ยังไงนะครับ เพราะว่าบ่อนี้นะครับ ไม่ได้ เอาอะไรมาใส่เลยนะครับ นอกจาก ขี้วัวนะครับ ขี้วัวแล้วก็ มีแหน คือผมเลี้ยงมาเป็นปีแล้วนะครับ แล้วอยู่ดีๆมันก็เกิด อ่าผำนะครับ หรือว่าไข่ผำนะครับ ที่เขาเอาไปกินกันนะครับ ขึ้นมานะครับ ก็เลย มันมัน หาสาเหตุไม่เจอเลยนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ตัดสินใจรื้อเลยนะครับรื้อแล้วก็ กะจะเลี้ยงใหม่นะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับ โอกาส มาทำคลิปนะครับ ว่าการเลี้ยงแหนแดงนะครับ เพราะว่ามีมีหลาย ๆ ท่านว่า เลี้ยงแหนแดง ยังไงนะครับ แล้วเราเตรียมบ่อยังไงนะครับหรือว่าอยากจะให้ทำแบบละเอียดเลยนะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะครับ ผมก็เลยอ่าวันนี้ลองลองดูนะครับ ลองทำดูนะครับ เบื้องต้นนะครับ คือจะถามว่าการจะให้สอนแบบละเอียดอย่างเงี้ยครับ คือมันแล้วแต่ว่า สะดวกแบบไหนนะครับ เพราะว่าบางคนนะครับ มีพื้นที่จำกัดนะครับ อาจจะเลี้ยงในกระมังนะครับ ในกระบะปูนอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าเป็นบ่อ ท่อปูนนะครับ ที่มันมีอยู่นะครับ สามารถ ทำได้หมดเลยนะครับ ขออย่างเดียวคือให้เก็บน้ำอยู่นะครับ แต่ในในในคำแนะนำของผมก็คือว่า ถ้ามีพื้นที่อ่ะให้ทำให้ใช้ผ้าผ้ายางปูนะครับ อันนั้นมันจะคุ้มค่ากว่านะครับ เพราะว่าบางที บางทีเรามีพื้นที่แต่อาจจะไปซื้อพวกท่อหรืออะไรพวกเนี้ย มันอาจจะราคามันจะแพงนะครับ เพราะว่าอ่าเนี่ยครับ พลาสติกพวกนี้ก็ราคาไม่แพงครับ ม้วนหนึ่งผมซื้อมาห้าร้อยบาท ยาวสิบเมตร กว้างประมาณสามเมตรนะครับ ก็ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ปีนึงก็คุ้มละนะครับ นะครับ หรือบางคนที่แบบมีพื้นที่จำกัดก็โอเคครับ เลี้ยงในกระอ่าในกระบะปูนหรือว่าในท่อซีเมนต์อะไรแบบนั้นก็ได้นะครับ ตามที่เรามีนะครับ ขอขอแค่ให้เก็บน้ำได้นะครับ น้ำไม่ต้องเยอะมากนะครับ ประมาณสามสิบเซนก็โอเคแล้วครับ เลี้ยงได้นะครับ จะเลี้ยงกลางแจ้งหรือว่าเลี้ยงในร่ม ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ในส่วนตัวผมนะครับ ผมเลี้ยงกลางแจ้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเตรียมนะครับ จะเตรียมดิน เคลียร์ดินตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีพวกเศษหอยนะครับ เปลือกหอยที่มัน มันแตกมันคมอะไรพวกนี้ครับ ผมก็ต้องเตรียม แล้วก็มีพวกอ่า หญ้าอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวต้องเคลียร์ออกก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มัน เวลาเราปูนะครับ ไม่ให้ผ้ามันคือผ้ามันมันจะบางอยู่แล้วนะครับ มันจะไม่ค่อยหนา เพราะว่าผมซื้อแบบไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเผื่อมีของมีคมอะไรพวกนี้ เดี๋ยวมันจะทะลุได้นะครับ มันจะรั่วจะซึมนะครับ ก็ต้องเตรียมให้ดีหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ขั้นแรกเราก็เตรียมบ่อนะครับ เตรียมบ่อก็คือแล้วแต่เราเลยนะครับว่า เรามีอุปกรณ์หรือว่ามีอะไร อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่มี นะครับ ถ้ามีพื้นที่หน่อยก็ทำแบบนี้เลยนะครับ อย่างตัวอย่างผมเนี่ยครับ เอาหาไม้มามาตีนะครับ ตีเป็นขอบนะครับ ขึ้นมานะครับ ประมาณสิบเซนนะครับ สิบ สิบ สิบห้าเซนนะครับ เนี่ยครับ ก็ใช้ไม้ที่มีอยู่นะครับทำนะครับ บางคนอาจจะชอบขุดนะครับ ก็ขุดลงไปก็ได้ครับ ขุด ขุดดินออกไปก็ได้นะครับ แต่ผม บ่อนี้ผมจะไม่ขุดนะครับ อ่ะ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวผม ขอเตรียมนะครับ เตรียมดินก่อนนะครับ ถือว่า อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งนะครับ สำหรับการเลี้ยงแหนแดงนะครับ จะพยายามอธิบายรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคครับผม เจอกัน อี พี ที่สองนะครับ